อาการตาเจ็บในกระต่าย ส่วนใหญ่เกิดจากหญ้าที่ให้น้องไม่ได้ผ่านการร่อนฝุ่นหรือหญ้ามีความยาวจนเกินไป และเกิดจากพื้นกรงไม่สะอาด เป็นสาเหตุทำให้น้องเจ็บตาและตาอักเสบได้นะครับ ตัวนี้เป็นน้องพุดดิ้งนมสดจูเนียร์นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเรื่องอาการตาเจ็บนะครับ อาการของตัวนี้เกิดจากอาหารนะครับ ก็คือหญ้านั่นเอง ตัวนี้ผมใส่ในภาชนะของน้องจะเป็นภาชนะชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ใส่หญ้าลงไปเต็มภาชนะเลย แต่มันมีปัญหาเรื่องเวลาน้องเอาหน้าซุกเข้าไปกินนะครับ มันก็จะมีเศษ เศษ ฝุ่นจากหญ้าหรือเศษหญ้าท่านอาจจะทิ่มตาทำให้ตาน้องระคายจนเป็นสาเหตุทำให้ตาน้องอักเสบและตาเจ็บนะครับ วันนี้ผมจะมารักษาแบบง่ายๆนะครับ ก็ตามสไตล์ของผมนี่เอง ก็คือใช้ยาหยอดตานะครับ หยอดลงไปให้น้องเลย ตัวนี้ยาหยอดตาก็จะมีฤทธิ์ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ตานะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ตาหายเจ็บสมานแผลตรงตานะครับ ทำให้หายเจ็บได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเปลี่ยนภาชนะเป็นภาชนะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ร่อนฝุ่นออกให้มากที่สุดนะครับ เพื่อทำให้น้องไม่กลับมาเป็นโรคนี้อีกนะครับ โรคนี้เป็นโรค โรคที่เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับกระต่ายทุกตัว เราต้องรีบรักษานะครับ ก่อนที่จะกลายไปเป็นโรคอื่นตามมาที่มันร้ายแรงกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ยาหยอดตาไปละ แล้วเราก็จะพักไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง น้องจะมีอาการสั่นนิดนึงนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะให้ยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้น้องหายไวขึ้นนะครับ บางทียาหยอดตาเราก็ ก็ดีนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้เพิ่มขึ้นมามันก็จะหายไวขึ้น ทำให้อาการอักเสบของน้องลดน้อยลงนะครับ ผมก็จะป้อนยาไปเลย หลังจากป้อนยาแล้วเราก็จะกลับมาดูนะครับ พรุ่งนี้เช้าว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่า แต่ยังไงเราก็ต้องหยอดยาหยอดตาทุกๆวันนะครับ จนกว่าตาน้องจะหายนะครับ แต่ตัวยานี้ผมจะให้แค่วันเดียวนะครับ แล้วลองสังเกตอาการดู ถ้าดีขึ้นเราก็จะหยุดยาเลยนะครับ เอาละ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ